สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกรอบแล้วนะครับ พอดีวันนี้รอบที่2แล้วครับ ที่เจอคุณวูฟเวอรีนนะครับ ก็เข้าไปดูกันดีกว่าครับ รอบที่แล้วยัง ขยงไม่หายเลยครับ โอ้โห รอบนี้เปลี่ยนครับ จากเอเจเอมมากลายเป็นเจนาตาชาครับ เอ๊ไม่ทราบว่าเพราะอะไรผมถึงเปลี่ยนเอาเจเอมมาออกนะครับ แต่ผมก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ เอาตาลุงเคเบิลออก เอาควิก มาต้อนรับเจไซล็อกโดยเฉพาะครับ โอ้โห รอบนี้ไม่รู้จะเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าครับ แต่ยังน่าเกรงๆอยู่ครับ แม่รอบที่แล้วนี่ทำเอาขยงไปเลยครับ ควิกเปิดมาก่อนครับ ตามสเต็ปแกครับ แม่จะเก็บเลยดีไหมครับเนี่ย โอเคครับ ในเมื่อลุงเคเบิลใช้ความเถื่อน ลุงทรงเจ๊ไซล็อกไม่ได้เราอาศัยใช้ความไวกระทำชำเราเอาแล้วกันครับ มาแล้วครับ ไม่รู้เจ๊นาตาชาจะถีบควิกตายในทีเดียวหรือเปล่าครับ แต่ turn แรกเจ๊ไซล็อกยังไม่น่ากลัวครับ โอ้น่ากลัว turn ต่อไปนู่นนะครับ turn นี้แกรวมพวกกันครับ โอ้ใจเต้นเลยนะครับเนี่ยว่าแล้วครับว่า เจ๊นาตาชา ทีเดียวดับกันเลยครับ โอ้กัปตันอเมริกาครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แม่และเอเย่นผมจะดับอีกคนนึงครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ รอบนี้เน่ากว่ารอบที่แล้วอีกครับแม่ ร้ายครับ น่ากลัวจริงๆครับ คุณวูฟทีคุณวูฟนี่น่ากลัวมากครับ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับ แม่ แก้ทางไม่ถูกเลยทีนี้ แม่